ของทางด้านสภาปฏิรูปแห่งชาติกันบ้างครับที่ทางด้านนายประสารมฤคพิทักษ์ก็ออกมายืนยันนะครับถึงเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปและการปรองดองแห่งชาติบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่ใบสั่งของทางด้านคอสอชนะครับเป็นเพียงใบสั่งตามสถานการณ์จำเพาะเท่านั้นครับหรือว่าเป็นบันไดหนีในช่วงที่ประเทศนั้นเกิดวิกฤตครับ นายประสานมฤคพิทักษ์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปชนะครับได้กล่าวถึงกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์คณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปและการปรองดองแห่งชาติหรือว่าคปป.ที่เกรงกันว่าจะเป็นการสืบทอดอำนาจรวมไปถึงใบสั่งของคอสอชโดยบอกว่าไม่ใช่ใบสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคอสอชนะครับแต่เป็นใบสั่งของสถานการณ์จำเพาะในระยะเวลาเปลี่ยนผ่านโดยบทบัญญัติคปป.เริ่มต้นจากความเป็นจริงที่ประเทศไทยเข้าสู่มุมอับในสภาวะที่การเมืองเป็นอัมพาตทำให้ประชาชนต้องแสดงถึงเจตจำนงทางการเมืองว่าการเมืองเก่าเปรียบเสมือนกองขยะที่ต้องล้างทิ้งเดินหน้าไปไม่ได้แล้วจึงต้องมีการปฏิรูปในหลายๆด้าน สำหรับคปป.มีหน้าที่ผลักดันการปฏิรูปและการปรองดองตามมาตรา สองร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งท้ายมาตราระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าคณะกรรมการชุดนี้ไม่มีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินแต่หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินรัฐบาลไม่สามารถทำงานได้คปป.จึงจะเข้ามาช่วยเปรียบได้กับเป็นบันไดหนีไฟเพราะถ้าหากไม่มีเครื่องมืออันนี้เอาไว้ก็หลีกไม่พ้นที่ทหารจะเข้ามายึดอำนาจอีกครั้งเหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านมา ด้านโฆษกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับนายคำนวณสิทธิสมานกล่าวว่ารัฐธรรมรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้มีเพียงคณะกรรมการคปป.อย่างที่วิจารณ์อย่างเดียวแต่ยังมีอีกหลายมาตราหรือว่ามาตรการนะครับที่จะช่วยระบบรัฐสภาให้มีประสิทธิภาพแก้ไขปัญหาภายในระบบได้มากขึ้นเช่นการให้สวประชุมได้หลังสภาถูกยุบปิดช่องว่างไม่ให้ขาดประธานรัฐสภาให้ระบบนั้นสามารถยังเดินอยู่ได้และให้สสและสวอิสระจากพรรคการเมืองได้ด้วยครับ